ผมไม่อยากระบุอนุเทียมท่านอนุเทียมนี่แหละ ท่านประธานที่เคารพครับถ้า AI เป็นรัฐบาล ไทยแลนด์นี่พัฒนาแน่นอนผมคิดมา3 concept ก็คือ 1 ต้อง set zero Go Smart Heart of Thailand set zero คือเรามา set zero อะไร เรื่อง การเมืองที่เป็นน้ำเน่า เพราะถ้า AI เข้ามาเนี่ยการเมืองน้ำเน่าจะไม่มีแล้วการเมืองที่บ้าอำนาจตัวอย่างง่ายๆเลยท่านประธาน น้ำท่วมที่เชียงราย รองนายกไป นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไป ผมไม่อยากระบุอนุเทียมท่านอนุเทียมนี่แหละ พอผู้ว่าไม่อยู่ ประกาศหาผู้ว่าทำไมไม่อยู่ในพื้นที่ผู้ว่าไปไหน อยากให้ผู้ว่าเข้ามาต้อนรับขับสู้ผู้ว่านะเขาลงพื้นที่เขาไปทำงาน ตัวเองไปเนี่ยอยากให้คนมา ห้อมล้อมอยากให้เขามาอยู่ต่อหน้าและจะไปตั้งกรรมการสอบเขา
เดี๋ยว ท่านอนุเทียมเสียหายเดี๋ยวท่านประท้วงนะ
ผมเสียหายครับผมเสียหาย
ท่านประท้วงครับ
ขอใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธานครับ
ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมอนุเทียมเกิดมานานแล้วคุณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ท่านต้องการคนห้อมล้อมหรือว่ายังไงครับ
ผมขอชี้แจงกรณีนี้ครับผม คือที่ว่าผมบ้าอำนาจเนี่ย มันไม่จริงเลยครับ ผมแค่อยากให้มาทำงานร่วมกัน คือถ้าผมไปไหว้เจ้าหรือว่าไปกินข้าวเนี่ย ผู้ว่าในแต่ละจังหวัดก็ไม่จำเป็นจะต้องมา ต้อนรับผมครับแต่นี่มันเป็นภารกิจ ที่ต้องทำร่วมกัน ก็เลยอยากให้มาครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยงานของผมเนี่ย เสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านยังจำสโลแกนของผมได้ไหมครับ สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน งานของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
โอ
อ๋อท่านอธิบายแล้ว
้ แสดงว่าผมเข้าใจผิด
ท่านอธิบายแล้ว
ท่านอธิบายเรียบร้อยขออภัยท่านด้วยนะท่านรู้ที่
ท่านไม่ได้ต้องการเพื่อนกินข้าวเพราะว่าท่านกินมาเยอะแล้ว